โดยกำหนดให้มีคณะทำงานรวบรวมและก็ตรวจสอบข้อมูล ให้มีหน้าที่ในการประสานงานส่วนราชการเพื่อรวบรวมและก็ตรวจสอบข้อมูลตามตัวชี้วัดอันจำเป็นต้องใช้หรือแก้ไขข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับตัวชี้วัดที่สำนักงานปปชกำหนดนะครับในวันนี้จึงได้เชิญคณะทำงานทุกท่านมาร่วมประชุมใน
ที่จะให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกเข้ามากรอกข้อมูลครับผม
เชิญท่านผอ.โรงเรียนบ้านป่าคาเลยครับเชิญเลยครับ
มีผู้เข้าไปกรอกข้อมูลแล้วจำนวน 289 ท่านครับ ซึ่งเกินกว่าเป้าหมายที่ปปชกำหนดก็คือ 10% นะเรานำเข้าข้อมูลไปทั้งหมด 692 ท่านนะครับ มีผู้เข้ามาตอบแล้วตอนนี้ 26 ท่านนะครับ คือตามมติที่
ณตอนนี้ที่กรอกข้อมูลมานะครับ ก็เหลืออยู่แค่ ประมาณ 10 ท่านนะครับ ที่กำลังดำเนินการกรอกให้ครับครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับก็ในส่วนที่เหลือฝากทางโรงเรียนช่วยเร่งรัดให้ด้วยเนาะ
ผมรบกวนสอบถามทางช่างทองนิดนะครับ ในข้อมูลที่กรอกมาแล้ว
ผู้ปกครองแล้วก็ ผู้รับเหมานะครับ แล้วก็ให้ capture ส่งเข้าในไลน์กลุ่มโรงเรียนนะครับ ตอนนี้นับได้ประมาณ 26 ครับ
ในส่วนของขั้นตอนการทำงานในที่ประชุมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวทางฝ่ายเลขาจะนำเสนอข้อมูลที่แต่ละกองนำส่งมาฝ่ายเลขาทำให้เปิดดูได้นะครับ ข้อมูลเก่าที่เห็นบนโปรเจคเตอร์เนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของ